วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าว เพื่อชี้แจงกรณีที่มีภาพข่าวยืนคู่กับนายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่สนาม King Power Stadium สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ สหราชอาณาจักรว่า ตนเองไปชมฟุตบอลนัดสุดท้ายตามมารยาท ซึ่งแมตช์นี้มีบุคคลสำคัญหลายคนที่สนิทสนมกับนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนภาพที่หลุดออกไปเชื่อว่ามีหลายคนตั้งใจเอาภาพไปปล่อยเพื่อปั่นข่าว เพราะตนกับนายเศรษฐาเพียงทักทายกันตามมารยาท พูดคุยกันเรื่องฟุตบอลนิดหน่อย หลังจากนั้นได้แยกกันนั่งคนละโซนไม่ได้นั่งติดกัน ดังนั้นยืนยันไม่มีการคุยดีลลับเรื่องการเมืองที่สนามฟุตบอลแน่นอน ทั้งนี้นายอนุทินชี้แจงเพิ่มว่าในรูปถ่ายไม่ได้มีแค่ตนเองและนายเศรษฐาเพียงสองคน เพราะยังมีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถหรือบิ๊กหินเจรตำรวจแห่งชาติ รวมถ่ายอยู่ด้วยรวมเป็นสี่คน หลังจากถ่ายรูปกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปนั่งที่ใครที่มัน เพราะทุกคนก็มาทำภารกิจส่วนตัวไม่ได้มาเพราะการเมือง ย้ำว่าเรื่องของการเมืองไม่มีใครมาพูดคุยกันในที่แจ้งแบบนี้ อีกทั้งนายเศรษฐาก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะตัดสินใจหรือพูดคุยอะไรได้